สวัสดีครับ ผมเต้ Xenfire นะครับ ก็นะฮะสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีตามหาสลามนะครับ อย่างถูกต้องนะฮะ โอเคนะครับ ผมก็เตรียมไว้อย่างเรียบร้อยแล้วนะฮะจังหวะนี้นะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมจะไปเปิดอ้างอิงให้ดูเลยก็แล้วกันนะฮะโอเคครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ทำเป็นหน้าจอเล็กนะฮะเก็บไว้ก่อนนะฮะ แล้วเราไปนี่ครับ minecraftgamepedia.com นะครับทับสลามนะครับ เขียนสลามแล้วก็ search มาเลยนะครับ โอเคนี่ครับสลามนะฮะ ประมาณนี้นะครับ มีทรงมีเสียงให้ฟังด้วยนะครับ นะฮะก็อ่านกันได้นะครับ spawning นะครับนี่ไงครับ เขาบอกว่ามันจะเกิดใน special chunk นะครับ เป็น chunk ที่พิเศษนะเป็น chunk ที่พิเศษนะก็ไปหากันเอานะฮะไม่รู้นะครับ ผมไม่รู้นะครับ ผมไม่เกี่ยวนะฮะอันนี้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็ swamp นะครับมันเป็นชื่อของ biome นะฮะ biome หนึ่งก็ biome นี้แหละนะครับ ที่อยู่ข้างหน้าเรานะฮะนี่ biome นี้นะครับ นี่ก็คือ biome นี้นั่นเองนะฮะ โอเคแล้วผมขอปิดก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคมาอธิบายเพิ่มครับ ผมเจอคำนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ อ่านว่าอะไรครับ They spawn most often on a full moon นะครับ and never on a new moon นะครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจเลยนะฮะสำหรับคนที่ไปไบโอมนี้นะครับ ในตอนที่พระจันทร์ไม่เต็มดวงนะฮะ มันจะไม่เกิดสลามนะครับ เขาบอกว่านะฮะ สลามนี่จะเกิดใน นี่จะเกิดในวันที่พระจันทร์เต็มดวงนะครับ ในตอนกลางคืนนะฮะ แล้วก็จะไม่เกิดในวันที่พระจันทร์ไม่เต็มดวงนะครับ ก็คือเกิดในแต่วันที่พระจันทร์เต็มดวงเท่านั้นนะครับ แล้วก็อยู่ใน biome swamp นี้ด้วยนะครับ นะฮะโอเค เดี๋ยวผมดูพระจันทร์ก่อนนะครับ ว่าพระจันทร์จะ เป็นตอนไหนก็ไม่รู้นะฮะนะครับ ก็มาเปิดอ่านดูกันได้ครับ ตัวอะไรเกิดที่ไหนอย่างไรอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับ ก็เป็น Minecraft Gamepedia นะครับ .com นะฮะ search เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไว้ด้านล่าง description นี้ก็แล้วกันนะฮะโอเคนะครับ ผมขออนุญาตปิดเลยได้ไหมเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้ใช้แล้วแหละนะฮะ โอเคนี่โลโก้ของตัวเองเลยปะโถโอ้โหอย่างเทพนะครับ โอเคback to game นะครับ แล้วก็ F11 ครับเป็นหน้าจอเดิม โอเค นะฮะ สอนวิธีการหาสลาม เดี๋ยวผมขอดูพระจันทร์ก่อนนะครับ ว่าเต็มดวงไหมนะฮะ พระจันทร์ไม่เต็มดวงเลยปะโถดูดีๆนะครับ นี่ครับ พระจันทร์ไม่เต็มดวงนะครับ ถ้าเต็มดวงมันจะเป็นสีขาวเต็มไปหมดเลยนะฮะ โอเคครับผมรู้นึกและนึกอะไรออกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาในวันที่พระจันทร์เต็มดวงนะฮะแล้วเราจะตามหาสลามกันนะครับเพราะว่าวันที่พระจันทร์ไม่เต็มดวง รับรองสลามไม่เกิดแน่นอนนะครับใน biome swamp นะครับต้องเป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงนะฮะ โอ้ Enderman เดี๋ยวผมไป จัดการมันเพื่อเอา Ender Pearl ก่อนนะครับเดี๋ยวรอวันที่พระจันทร์เต็มดวงนะฮะแล้วเราค่อยกลับมากันอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวผมตัดไปเลยนะครับตัดไปเลย โอเคครับผมนี่รอนานเลยนะกว่าจะถึงวันพระจันทร์เต็มดวงนะครับก็รอประมาณนานเหมือนกันนะก็ทำฟาร์มวัวทำฟาร์ม Nether หวานรอแล้วก็ ตัดต้นไม้นะฮะแล้วก็ทำฟาร์มเนี่ยนะครับจนกว่าจะถึงวันนี้นี่มันยากแสนยากเลยนะฮะ วันที่พระจันทร์มันเต็มดวงนะครับมันช่างสวยจริงๆนะครับซึ่งมันเป็นวันล่าสลามของเราครับผมไปกันเลยสลามมึงอยู่ไหนกูจะไปจัดการ เอาตรงนี้ creeper ระเบิดนะฮะไม่ต้องห่วงว่ามันคืออะไรนะครับ creeper ระเบิดตุ้มตามเลยนะฮะ ยังไม่อุดเลยนะครับ โอเควันนี้มันช่างสวยงามจริงๆนะครับคุณผู้ชมนะฮะพูดถึง creeper แล้วนะฮะเราได้เจอเขาแล้วครับ เดี๋ยว Enderman กูอยากได้ Ender Pearl คืออยากได้จริงๆนะครับจังหวะนี้แต่ว่า skeleton กับ creeper อยู่ตรงนั้นนะฮะ พระเจ้าช่วยนะครับเดี๋ยวผมไปด้านหลัง Enderman ก็แล้วกันนะฮะเอาไม่หลังแหละหน้าเลยครับจังหวะนี้ Ender Pearl ไหม Ender Pearl ไหม ไม่ให้วะ ทำไมไม่ให้เรา Ender Pearl อุ้ยนั่นไง slime นั่นไงครับนั่นไงครับ slime ครับ อ๋อ yes sir เยี่ยมมากเยี่ยมมากโอ้โห creeper กูไม่อยากเล่นกับมึงกูอยากเจอแต่น้อง slime มึงทำไม creeper ออกไปเลย พี่อยากเล่นแต่กับน้องลามนะน้องเปอร์ออกไปเกิดเป็นโกโก้คันบอกแล้วไม่เชื่อ เอ้ยอู้น้องตั้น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 ตัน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 น้องตั้นน้องตั้นไม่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 น้องตั้นอย่าทำพี่น้องตั้นโอเคนะโอ้โหน้องตั้นโอเคไอ้พวกตัวเล็กๆมันคงทำอะไรเราไม่ได้นะ โอเค โอเคครับนี่ครับสลามเกิดเต็มตาสองข้างเลยนะฮะ แล้วน้องตั้นจะยิงพี่ทำไมเนี้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวนี้ตัวนี้ นั่นไงครับได้สลามบอน้องตั้นอย่ายิงสิอุ้ย creeper ไม่ ไม่ไม่ไม่น้องตั้นอย่ายิงโอเค คือมันดุเดือดมากครับเพราะว่าตอนนี้ดูเด option hard mode น้ำตาดูเป็นหลุมขนาดใหญ่เลยนะฮะ โอเค โอเคครับผมจะพยายามไม่ให้ตายนะฮะ <laughs> พยายามแล้วนะฮะ ตรงนั้นเป็นอะไรลาวาเหรอนะครับ โอเคเราเดินหาน้องสลามเพิ่มดีกว่านะฮะ ยังทำบล็อก slime ไม่ได้เลย7ก้อนเองเอานี่ไง slime นะครับ นี่ก็ต้องมาในวันที่พระจันทร์เต็มดวงนะฮะถ้าพระจันทร์ไม่เต็มดวงรับรองได้เลยนะครับไม่เกิดนะฮะ น้องรามอยู่ไหนอีกนะโอ้เจอกันน้องเปอร์ป่ะ น้องเปอร์น้องเปอร์มันน้องเปอร์ stealth kill ครับอ๋อไม่ใช่มันรู้ล่วงหน้าโอ้โหน้องเปอร์อย่ามาระเบิดที่ biome นี้ไม่เอาจะเอาไว้ปั๊ม slime จะเอาไว้ทำ slime farm ออกไปเลยออกไปเลยเยี่ยมมาก อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครยิง ออกไปเลยออกไปเลยจะไปหาน้องรามเอาน้องรามอยู่แถวนั้นไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ตาฝาดหรือเปล่าวะ เห็นน้องเปื้อเป็นน้องรามแล้วครับจังหวะนี้ โอ้ตอนคืนนี่มันดุเดือดจริงๆนะฮะแต่ว่าน้องรามก็จะพยายามโอ้ยอย่าเพิ่งหมดเลยคืนวันนี้อยู่นานๆเถอะนะ อยู่นานๆเถอะนะคนดี คือวันที่พระจันทร์เต็มดวงนะฮะมันหายากมากเลยนะครับ อุ้ยอุ้ยจะระเบิดเอาเมื่อกี้มันแหลกแล้ว น่าจะนะครับอุ้ยนั่นไงสลามครับ โอ้ยไม่เอาหลีกเลี่ยงการโจมตีนะครับอ๋อไม่เป็นไร โอ้ creeper มึงนี่โอ้โหตัวดีเลย กูไม่เรียกน้องเปื้อแล้วมันน่ารักเกินเกิดเป็นโกคันครับ อุ้ยซอมบี้เด็กหูหูหู หูเอาใหญ่เลยนะเอาใหญ่เลยนะ เอาใหญ่เลยนะ ทั้งซอมบี้ทั้งแม่มดแหละ <laughs> โถ่เอ้ย hard mode นี่มัน ช่างทำให้ผมโอ้โหดูมันทำครับตีครั้งเดียวผมตายเลยนะเนี่ย เสียวสุดๆเลย ตอนนี้หาน้องสลามอยู่ครับ เจอแต่น้องเปอร์ครับ อ๋อนั่นไงสลามสลามอ๋อไม่ใช่น้องเปอร์นี่หว่า เอ้ยพี่จะหมดตอนไหนนี่ poison บอกเอ้ย เดี๋ยวผมข้ามไปด้านนู้นดีกว่านะฮะไม่อยากเจอพวกนี้นะครับ มัน นี่ครับได้12ลูกแล้วนะฮะ เราต้องใช้เวลาในวันที่พระจันทร์เต็มดวงให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับ ในการล่าสลามนะฮะเพราะว่าวันอื่นมันจะไม่เกิดนะครับ ไม่แนะนำให้รอวันนี้นะครับก็คือเล่นไปเรื่อยๆเลยวันไหนพระจันทร์เต็มดวงค่อยออกมาล่านะฮะ น้องรามอยู่ไหนนะ น้องรามจ้ะอยู่ไหน อ๋อนั่นไงอยู่กับ creeper ด้วย ซึ่งมันเป็นสิ่งที่บ้ามากๆเลยนะครับสลามอยู่กับ creeper บ้าเอ้ย ไม่เอานะอย่ามายุ่ง โอ้ยไอ้นี่ก็ยิง โอ้โหไอ้นี่ก็ยิงไอ้นี่ก็จะระเบิด เอาเป็นโกโก้คันเลยไหม โอ้โหไม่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 เอา โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกิดเป็นโกโก้คันแล้วครับจังหวะนี้ โอ้โหน้องตั้นไม่เอานะน้องตั้นน้องตั้นนี่แหละครับผมไม่อยากมาลงมาล่าเลยจริงๆนะ โอ้โหนี่ครับก็จะมาแค่บอกว่าสลามจะเกิดวันนี้นะครับใน biome swamp นะครับ ก็อยากจะมาบอกเท่านี้แหละนะฮะเพราะว่าไอ้พวกนี้มันนี่เป็นไงสลาม นี่เป็นไงเป็นไง เฮ้ยตัวอะไรตัวอะไรโอ้โหโอ้โหซอมบี้เด็ก เราไม่แพ้เด็กครับ โอ้โหเราไม่แพ้เด็กนะฮะจังหวะนี้โอ้โหดูมัน drop ทีละ2ลูกครับ ทีละลูก2ลูกก็ไม่ว่ากันนะฮะอย่ามีตัวอะไรมาโอ้โหบอกแล้ว กำลังจะบอกเลยว่าอย่ามีตัวอะไรมาเข้าข้างหลังนะ โอเคอู้อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วไม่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 น้องตั้นน้องตั้นไม่ไม่ไม่อย่าทำพี่น้องตั้นอย่าทำพี่อ๋อเจอEnderman ด้วยครับน้องแมนนะเอ้ย เฮ้ยไม่นะไม่นะน้องตั้นอย่ายิงธนู enchant เลยนะ ไม่น้องตั้นอย่ายิงมันธนู enchant เลยนะนั่นโอ้โหเจ็บเลยนะครับเมื่อกี้ธนู enchant ถ้ายิงนี่รู้เรื่องเลยนะน้องตั้นพี่เจ็บเอาจะ โอ้ย โอ้ยกินแป๊บครับ แก๊ปปินเลยนะครับ ผวนไปเลยครับกินแป๊บนะฮะ โอเคอุ้ยสลาม2ตัวเลยเยี่ยมมากเยี่ยมมากสกเบิร์กเฮ้ยไม่ใช่ คนละมากคนละมันมากคนละอันแล้ว โอ้ยโอ้ยนี่เป็นไงสลามว่าไงว่าไงพวกบอกหน่อยสิว่าไงพวก อยากจะเจอหน้าเราไหมล่ะ ว่าไงเจ้าสลาม เจ้าสลามจ๋า โอ้ย โอ้ยในสลามมา35ลูกโอ้โหโคตรเยอะเลยนะครับ ก็พยายามใช้วันนี้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะฮะถ้าไม่งั้นนี้พลาดเลยนะครับบอกเลยว่าพลาดนะฮะ อย่ามีน้องเปิ้ล ยังไม่สุดคำพูดเลย เปิ้ลมานี่ นายเกิดมาเพื่อทำลายใช่ไหมเราจะทำลายนายเองทั้งนั้น โอ้โหน้องราม2ตัวเลยครับจังหวะนี้น้องรามน้องรามอย่าทำพี่ น้องรามน้องรามนี่โอ้โหเอา slime ball มาให้พี่ทุกอย่างมันจบนะน้องรามแต่น้องรามไม่ยอมให้พี่เลยนะ น้องรามนี่โอ้โหโอ้โหโอ้โหเยอะมากเยอะมากครับบางตัวก็จะ drop นะครับบางตัวก็ไม่ drop นะฮะ ถ้าเกิดใช้ดาบ looting ตีนะครับผมว่ามันได้เยอะกว่านี้แน่นอนนะฮะ นะครับดาบ looting โอ้โหได้51ลูกแล้วเยอะจริงนะเยอะจริงนะ ถ้าเป็นยิ่งเป็น biome ใหญ่นะครับยิ่งโอ้โหได้เยอะนะครับนี่ของผมก็ biome ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยดูมันตีดี มันตายง่ายนะครับตัวเล็กไม่ค่อยผมว่าตีเราไม่ได้หรอกไอ้ตัวเล็กนะผมว่านะ ตอนแรกผมก็งงอยู่ทำไมมันไม่เกิดเวลาพระจันทร์ไม่เต็มดวงนะครับที่ไหนได้มันต้องมีกฎการเกิดของมันนะฮะ กฎแห่งกรรมไม่ใช่ละไม่ใช่ละคนละอย่างละเอาไข่เอาไก่อยู่แถวนี้เหรอ ผมนี่เดินมั่ว อาศัยการเดินมั่วเอานะครับที่จะเจอสลามนะฮะ เอาจะเช้าแล้วจะเช้าแล้วโอ้น้ำตาจะไหลนะฮะ โอเคก่อนที่มันจะเช้าพระจันทร์ใกล้ตกดินแล้วนะครับ มันมีแต่พระอาทิตย์ไม่ใช่เหรอ <laughs> เออเนาะอุ้ยสลามแป๊บ ดูดิวันนี้เราจะล่าได้กี่ลูกกันนะฮะ น้องรามมาหาพี่หน่อยจุ๊บจุ๊บอุ้นนะน้องรามนี่โอ้โห น้องรามนี่เดี๋ยวพี่ขอถ่ายรูปก่อนได้ไหมก่อน เดี๋ยว ชะ โอเคถ่ายรูปแล้วน้องรามเยี่ยมมาก เสร็จซะ เสร็จพี่ตอนนี้เอ้ยน้องรามไม่น้องรามไม่โอเค น้องรามเยี่ยมมากน้องราม drop drop slime ball มาเยี่ยมมาก ซอมบี้นี่อย่ามากวนได้ไหมฮะ โอ้โหเกือบตายครั้งแรกก็เพราะไอ้พวกนี้นั่นแหละนะฮะ ก็เพราะแม่มดเลยนะครับแม่มดนี่ตัวดีเลยนะฮะ ไม่อยากพูดถึงเลยแม่มดเนี่ยโอ้โหน้องรามน้องราม พี่ขอ slime ball หน่อย slime ball หน่อยอ๋อ โอ้โหน้องปื้อไม่เล่นด้วยครับน้องปื้อไปไกลๆน้องปื้อเลยนะฮะ แล้วรอให้มัน respawn อู้นี่ไง slime ball slime ball แต่ก่อนนะครับเป็นสิ่งที่ล้ำค่ามากสำหรับผมนะฮะแต่ตอนนี้มันไม่ใช่ แล้วนะฮะ โอเคเช้าวันรุ่งขึ้นแล้วครับผม นะฮะ <laughs> สลามหยุดเกิดแล้วนะครับนะฮะก็จะวู้ไม่อย่าโยนยาพิษมาไม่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 อ๋อ ไม่นะไม่อย่ามายุ่งกับฉันอย่ามายุ่งกับฉันแม่มดอย่ามายุ่งกับฉันนะครับ โอเคนะครับก็จะสอนแบบว่าถ้าเกิดฆ่าสลามได้ตรงนี้แล้วก็เคลื่อนที่ไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับแล้วสลามมันจะ respawn มันจะ spawn เกิดใหม่นะฮะ โอเคมันจะ spawn เกิดใหม่นะครับก็ถ้าฆ่าได้จุดนี้แล้วก็เลื่อนไปอีกจุดหนึ่งนะครับนะแล้วทางกลับบ้านผมอยู่ไหนเนี่ยผมเดินมั่วเลยนะ โอเคเอาทางนู้นนะครับ ก็ได้ slime ball มาเท่าไหร่วะ70ลูกเลยนะฮะ อิ่มอร่อยมากกับวันที่พระจันทร์เต็มดวงนะครับก็ลองมาล่ากันดูได้นะฮะ นะครับก็สำหรับที่คนที่ยังไม่รู้นะครับว่าสลามเกิดในวันที่พระจันทร์เต็มดวงนะครับถ้าเกิดคนที่มา ในวันนี้นะครับในไบโอมนี้นะครับแต่ไม่ใช่วันพระจันทร์เต็มดวงไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมมันไม่เกิดนะฮะ นี่แหละครับนี่แหละคือเหตุผลที่ผมจะมาบอกในวันนี้นะครับ โอ้โหน้ำตาแทบร่วงนะครับ กว่าจะถึงวันพระจันทร์เต็มดวงนะฮะจริงๆนะ เอาทำไม frame rate ถึงตกนะอ๋อนี่ไงบ้านเรานะครับ ได้ slime ball มา70ลูกครับผมเยอะ โอ้โหได้เยอะจริงนะแต่ก่อน slime ball นี่บอกเลยล้ำค่ามากสำหรับผมแต่เดี๋ยวนี้มัน กลับตาลปัตรครับผม เพราะมีวันพระจันทร์เต็มดวงนะครับ โอเคนะฮะก็รอวันพระจันทร์เต็มดวงวันถัดไปครับผมแต่ผมไม่รอนะผมจะเล่น Let's Play ของผมต่อไปนะครับ <laughs> ถ้าใครอยากสนุกแบบนี้ก็เชิญครับวันที่พระจันทร์เต็มดวงขอให้จำไว้ว่ามันเป็นวันล่าสลามนะฮะ โอเคในที่วันตรงนั้นผมก็ปลูกเสริมเติมแต่งไว้แล้วนะครับ นะฮะตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น Nether Quartz นะครับสำหรับคนที่ติดตามผมอยู่นะครับตอนนี้นะฮะเปลี่ยนเป็น Nether Quartz นะครับ Nether Quartz block นั่นแหละนะครับฟาร์มวัวฟาร์มแกะก็โอเคนะโอเคมาข้างในครับนี่ครับนี่ครับ โต๊ะ enchant ครับแล้วก็ที่ตีเหล็กด้วยนะฮะ โอเคบ้านผมก็เปลี่ยนไปเท่านี้แหละอันนี้เอาน้ำมาวางไว้ไม่ใช่เพราะอะไรครับไว้ตักน้ำแล้วก็มาปรุงยานะฮะ โอเคครับตรงนี้ครับ enchant ของได้นะฮะ โอ้โหเดี๋ยวผมไปฟาร์มเวลก่อนนะครับใน Nether นะฮะแล้วค่อย แล้วค่อยมา enchant ของดีๆนะครับ ตอนนี้ก็ efficiency 4เท่มากนะครับ แล้วก็ fortune 2 นะครับ fortune 2 นี่หายากนะ <laughs> กว่าจะหาเจอนะจริงๆนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมเก็บฟาร์ม Nether ก่อน แล้วก็ทำฟาร์มเล็กน้อยนะครับ แล้วก็น่าจะปิดเครื่องแล้วก็เข้านอนนะฮะ โอเคนะครับ ก็คงมีเท่านี้นะฮะ คงมีเท่านี้นะครับ ก็ล่า slime ก็ไม่ได้ยากนะครับ ไม่ได้ยากนะจริงๆนะ ก็แค่รอวันพระจันทร์เต็มดวงแล้วก็มาที่ biome swamp นี้นะฮะ ประมาณนั้นนะครับ แล้วถ้าเกิดเราเนี่ยอยากทำไอ้นี่ก็ได้นะ slime block นะฮะ แต่ผมยังไม่ทำตอนนี้ เก็บไว้เผื่อได้ใช้นะครับ โอเค เก็บไว้ เยี่ยมมาก ได้แอปเปิลได้ไข่มาด้วย ไก่มันอยู่แถวนั้นเหรอ เดี๋ยวผมเอามาเลี้ยงดีกว่านะ เดี๋ยวผมไปหาไล่ล่ามันมาเลี้ยงนะครับ ดาบพังก็เลยได้ใช้ขวานแทนนะครับ ประมาณนั้น เดี๋ยวผมทำฟาร์มข้าว แล้วก็เอาข้าวไปให้วัว แล้วก็ตีวัวก่อนนะครับ ตีวัวเนื้อนะครับ แล้วก็ตัดขนแกะ แล้วก็ทำฟาร์ม Nether แล้วก็น่าจะปิดคอมไปเข้านอนนะฮะ จังหวะนี้นะครับ ก็นะฮะ กว่าจะถึงวันพระจันทร์เต็มดวงนะ ขอย้ำนะ ขอแนะนำให้เล่น Let's Play ไปก่อนนะครับ กว่าจะถึงวันพระจันทร์เต็มดวงน้ำตาแทบไหลนะฮะ จริงๆนะ แล้วมันก็เห็นเขาบอกว่านะครับ มันจะมี biome ที่พิเศษ เอ้ย ไม่ใช่ ช้างที่พิเศษนะครับ อยู่ใต้ดินนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าช้างที่พิเศษมันหาได้ยังไงนะครับ สงสัยต้องใช้เอ็กซเรย์นะครับ ซึ่งผมไม่ใช้แน่นอนนะฮะ ก็คือผมเป็นแบบไม่ใช้ mod ไม่ใช้อะไรทั้งสิ้น นี่แหละ เล่นสดๆเลยนะครับ ไม่ใช่อะไรหรอก ลงไม่เป็นนะครับ <laughs> ลงไม่เป็น <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอก ลงไม่เป็น นะครับ ถ้าลงเป็นก็ไม่ทำอยู่ดีนั่นแหละ ผมอยากเล่นรูปแบบนี้ แบบ original เนี่ย แบบนี้นี่แบบ original แบบธรรมดาไม่ต้องใส่มุงใส่ mod นะฮะ เป็นรูปแบบของเกมดีนะครับ เดี๋ยวผมไปโชว์ Nether ก่อน อัปเดต map ด้วยเลยก็แล้วกันนะฮะ โอเคครับผม การล่า slime จบไปแล้วนะ อันนี้ผมมาอัปเดต map บ้านผมเฉยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะ craft slime block นะฮะ แล้วก็วางไว้ตรงนี้นะครับ ผมได้เจาะลงมา แล้วก็วางบันไดนะครับ โอ้ย ตรงไปนี่ตายเลยนะ จริงๆ ผมต้องเอา slime block มาวางไว้ แล้วก็ลงมาด้วยความเร็วสูงนะครับ เพราะว่ามันวางน้ำไม่ได้นะใน Nether ถ้างั้นวางน้ำไปนานแล้วนะครับ นี่ครับ ผมทำทางมานะครับ ผมไม่ทำทางลงทางนั้น ทางตรงแถวนี้นะครับ แต่ก่อนมันจะมีรูลงตรงนี้ใช่ไหม แต่ผมอุดแล้วนะครับ แล้วก็นี่มาทำตรงนี้นะฮะ ทำทางเชื่อมต่อไปปราสาท Nether เลยนะครับ นี่ปราสาท Nether นะครับ ก็ทำบันไดไว้ด้วยเผื่ออยากลงไปเก็บคอร์สนะครับ คอร์สแทนเซต้าเฮ้ยไม่ใช่เราคนละอย่างนะฮะ นั่นไงครับบาร์โอ้โห มี Wither Skeleton ยืนอยู่ข้างๆด้วยใช่ไหมนั่น ชัดเลย เดี๋ยว เออใช่เลย ผมนี่ว่าใช่เลยนะครับ โอเค ก่อนที่ปากาฮูจะมายิงเราตกนี่นะครับผมขอกลับก่อนนะฮะ ก็มาอัปเดต map เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมลืมอัปเดต achievement ผมนะครับ achievement ผมนะฮะ ยาก็ปรุงเสร็จแล้วนะครับ ปลานี่ก็ยังไม่ตรงไม่ตกเลยนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ทำอันนี้ก็ยังไม่เจอหมูเลยนะฮะ หรือเจอแล้ววะ <laughs> แป๊บนึง <laughs> หรือเจอแล้ววะนะครับ อันนี้ก็ไข่ยังไม่ค่อยมีนะฮะ ก็ยังไม่ได้ทำเค้กนะครับDiamond to you นะครับ ยังไม่ทำ มันทำไม่ได้จริงๆนะ ที่จริงมันต้องเล่นใน multiplayer นะ มันถึงจะ achievement get นะครับ Ghast Tear ผมก็ achievement get แล้วนะครับ นะ แต่ว่าอันนี้ผมว่าผมทำไม่ได้เนี่ยสองอันนี้นะครับสามอันนี้นะครับ ผมว่าผมไม่ได้ทำแน่นะครับ เพราะว่านี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคือ achievement อะไรนะ แต่มันบอกว่า overkill นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจจริงๆนะ แต่ตอนนั้นผมกระโดดจากที่สูงฟัน skeleton นัดเดียวตายจบ achievement get นะครับ โอเค ส่วนอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ว่าจะทำไหมนะฮะ build a Notch Apple นะครับ Notch ก็คือคนที่สร้างเกมนี้นั่นแหละ ไม่ต้องเป็น Notch ทิศเหนือนะครับ <laughs> นะ โอเค สีอันนี้ผมอาจจะไม่ทำนะครับ แต่อันอื่นรับรองได้เลยว่าต้องทำนะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเอาไว้เก็บนอกรอบดีกว่านะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวผมว่าผมก็นะ ก็ขอจบ EP นี้ลงเพียงเท่านี้เลยก็แล้วกันนะฮะ ก็มาตามหา slime เฉยๆ แล้วก็ท้ายคลิปก็อัปเดต map นะครับ ผมว่าผมทำอะไรไปบ้างนะฮะ เดี๋ยวผมค่อยมาฟาร์มเวลอยู่ที่ Nether ดีกว่านะครับ ใช้ spawner ของไอ้นั่นนะ spawner ของบาสเป็นที่ฟาร์มเวลนะครับ นะ ก็มันก็สนุกดีอยู่นะครับ นะเดี๋ยว map เดี๋ยวผมค่อยแจกก็แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดยังไม่มีคนคอมเมนต์ว่าอยากได้ผมก็ไม่แจกนะฮะ จังหวะนี้นะครับ เอาดิ ไม่มีคนคอมเมนต์ผมไม่แจกนะ เอาดิ <laughs> map นะครับ โอเคนะฮะ ประมาณนั้นนะครับ โอเคแล้วผมว่าผมจะทำฟาร์มหรือไม่ทำดีนะฮะ ตอนนี้ขี้เกียจอยู่นะครับ ปิดคอมเข้านอนเลยนะครับ โอเคประมาณนี้นะฮะ ก็ช่วงนี้คลิปก็อาจจะปล่อยไปตอนปิดเทอมแล้วนะครับ นะ ตอนนี้ผมก็ถ่ายเป็น EP เท่าไหร่ว่าจำไม่ได้ไม่ต้องจำหรอก <laughs> จำไม่ได้จริงๆนะครับจำไม่ได้จริงๆ30กว่าๆแล้วอ่ะ30 30เท่าไหร่นี่แหละนะครับ31ได้ไหมนะครับ น่าจะ31นะถ้าไม่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็ลองมาล่าสลามกันดูนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยว EP หน้านะ เดี๋ยวผมพาไป ตะลุยพีระมิดเลยไหมนะครับ ผมได้สำรวจนี่ทะเลทรายแล้วนะฮะ แล้วผมก็ได้เจอเข้ากับพีระมิดนะครับ นะฮะ เดี๋ยวค่อยอธิบายใน EP หน้าก็แล้วกันนะครับ ซึ่งผมทำทางไปแล้วนะครับ โดยใช้ท็อตวางไปเลยนะครับ นี่นะครับ วางไปเลยครับ ท็อตทงท็อตนี่ทำมานะครับ วางไปเลยครับ ไปตรงนี้นะฮะ ไปตรงนี้ ปั๊บปั๊บปั๊บสไลด์โค้ง โอ้โห เยี่ยมมากนะครับ โอเคสำหรับ EP หน้า เดี๋ยวผมค่อยมาพาไปพีระมิดดีกว่านะครับ คือผมเจอกี่ที่วะ2ที่นะครับ เดี๋ยวพาไป2ที่ในวันเดียวเลย ใน EP เดียวเลยนะครับ โอเคนะฮะ ก็คงมีเท่านี้นะครับ ทุกอย่างคงมีเท่านี้นะฮะ ก็ EP หน้าก็จะไปพีระมิดกันนะครับ ไปนั่น ไปโด้ของที่พีระมิดนะครับ ไปโด้นะครับ การโด้เป็นจิตวิญญาณครับ เรื่องโด้ขอให้บอกผมนะฮะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ โอเคนะฮะ ก็ EP นี้ก็คงมีเท่านี้ครับผม แล้วก็เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ ก็สำหรับ EP นี้ผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะ ก็คงมีเท่านี้ครับผม แล้วเจอกันครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ